เจาะทุกสถานการณ์ให้ลึกขยายประเด็นสังคมให้ชัดย่อยข่าวประจำวันให้เข้าใจง่ายขึ้นเราจะชวนท่านคุยให้เกิดความคิดกับช่วงชวนคิดชวนคุยโดยทศพลแก้วทิมาผู้อำนวยการสำนักข่าวเวสเทิร์นนิวส์
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของชวนคิดชวนคุยโดยผมทศพล แก้วทิมาเป็นผู้ดำเนินรายการการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะนี้นะครับทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยอันเนื่องมาจากว่าภัยไอไวรัสโคโรนาตอนนี้ก็ยังแพร่ระบาดไปในหลายประเทศแล้วก็มีความเป็นห่วงว่ามันจะเป็นไปด้วยความเป็นอิสระและก็ยังไม่มีการการบริหารจัดการที่สามารถจัดการได้อย่างเด็ดขาดนะครับโดยเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกบอกว่าเขาเนี่ยกำลังกังวลว่าจำนวนการติดเชื้อที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเพิ่มแรงกดดันต่อระบบสาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ที่กำลังตึงตัวอยู่นะครับการแพร่ระบาดในระลอกใหม่แสดงให้เห็นอีกว่าในโควิด สิบเก้า นั้นเนี่ยไม่มีนะที่ไหนประเทศไหนก็แล้วแต่ที่ใกล้ที่จะสิ้นสุดโดยเขายังกังวลนะครับบอกว่าในขณะนี้เนี่ยไวรัสกำลังผลักดันเราเราก็ต้องผลักดันกลับไปก็คือทำการแก้ไขปัญหานี่ก็คือจัดการป้องกันตัวเองแล้วก็ผลักดันให้มันออกไปให้ได้นะครับก็คือจัดการมันให้ได้และเขายังบอกว่าไวรัสเนี่ยกำลังระบาดอย่างอิสระและก็ในหลายประเทศเนี่ยไม่ได้จัดการโรคนี้อย่างมีประสิทธิภาพตามความสามารถของตัวเองทั้งในแง่ของการรักษาตัวในโรงพยาบาลสำหรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการเฉียบพลันและในการเพิ่มขึ้นของผู้ที่มีอาการหลังติดเชื้อซึ่งมักเรียกกันว่ารองโควิดองค์การอนามัยโลกนะครับผู้อำนวยการก็บอกว่าในขณะที่การแพร่ระบาดและการรักษาในโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นรัฐบาลจำเป็นต้องปรับใช้มาตรการต่างๆเช่นการสวมหน้ากากอนามัยการปรับปรุงการระบายอากาศและก็ขั้นตอนการตรวจรักษานะครับนี่ก็คือสิ่งที่ทางองค์การอนามัยโลกเป็นห่วงเพราะว่าขณะนี้เนี่ยหลายๆประเทศก็มีสภาพของเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่นะครับดังนั้นก็มีสภาวะจำยอมที่จะทำให้การป้องกันก็คือลดการลงแล้วก็ให้ประชาชนสามารถเคลื่อนไหวในการทำมาหากินได้เช่นเดียวกับประเทศไทยที่กำลังจะประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นนะครับแต่ก็มีการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ที่มีตัวเลขสูงขึ้นนะครับบางโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างศิริราชเนี่ยผู้ติดเชื้อก็เข้าไปใช้บริการจนกำลังการให้บริการของโรงพยาบาลในด้านนี้นะครับก็ถือว่าตึงตัวละว่าง่ายๆก็คือรับมือได้แต่มันก็จำนวนมากนะครับก็ส่งสัญญาณมาที่ว่าจะจัดการปัญหาก็คือประชาชนต้องการไม่ตกนะครับออกไปในไหนทำมาหากินอะไรก็ยังคงต้องระมัดระวังนะครับก็คือการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็การป้องกันโดยการล้างมือทำความสะอาดแล้วก็เว้นระยะห่างนี่ก็ยังต้องทำกันอยู่ก็บอกอย่าอย่าเพิ่งประมาทนะครับมาดูเรื่องการบ้านการเมือง ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเรื่องที่กำลังจับตามองก็คือหลังจากที่การพ่ายแพ้ที่สนามลำปางนะครับของพรรคเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าก็ประกาศท่าทีในการที่จะแสดงความชัดเจนทางการเมืองของตนเองและกลุ่มนั่นก็คือประกาศไม่สนับสนุนคือไม่ยืนอยู่ข้างฝั่งรัฐบาลแต่เดิมเนี่ย ก็เป็นยืนอยู่แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะครับก็คือเหยียบเรือสองแคมประเด็นปัญหาก็คือว่าบอกว่าเกรงใจพลเอกประวิตรแต่ไม่เอาลุงตู่จะกลับไปอยู่ฝ่ายค้านก็เกรงว่าจะกลายเป็นกลับไปเหมือนกับว่าซูฮกอยู่ในปีกของคุณทักษิณอะไรประมาณนั้นนั้นการพ่ายแพ้ที่ลำปางก็เลยเป็นข้ออ้างที่จะให้เห็นถึงความเป็นการเมืองของร้อยเอกธรรมนัสและนักการเมืองก็คือว่าก็กล่าวอ้างว่าประชาชนเนี่ยไม่เอารัฐบาลไม่เอาพลเอกประยุทธ์แล้วก็เลยต้องให้ความชัดเจนว่าตัวเองก็ต้องเปลี่ยนไปตามความเรียกร้องของประชาชนแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับในสภาวะการเมืองในเรื่องจริงนะครับการที่ยังบอกเอาไว้ว่าการชนะการเลือกตั้งของเสรีรวมไทยไม่ใช่บอกว่าจะไม่เอาลุงตู่นะครับคือประชาชนที่เลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งที่ลงคะแนนให้เนี่ยจะเอาลุงตู่หรือไม่เนี่ยแต่เป็นประเด็นก็คือว่าสภาวะของการลุมสกรรมร้อยเอกธรรมนัสต่างหากนะครับที่เกิดขึ้นณเขตเลือกตั้งที่ลำปางดังนั้นผลการเลือกตั้งจึงออกมาว่าสภาพที่พลร้อยเอกธรรมนัสเจอนะครับก็คือคะแนนเสียงของผู้ชนะเนี่ยทิ้งห่างผู้สมัครพรรคเศรษฐกิจไทยอย่างสิ้นเชิงนะครับดังนั้นสภาวะก็เป็นไปให้เห็นภาพนะครับส่วนจะเป็นไปอย่างไรต่อไปจะส่งผลกระทบต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ซึ่งมีความชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็สั่งให้เตรียมรับมืออย่างเต็มที่นะครับว่าง่ายๆดังนั้นการที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเนื้อหาสาระของการอภิปรายไม่มีอะไรใหม่นะครับแต่ประเด็นปัญหาก็คือจำนวนเสียงที่จะสนับสนุนทางด้านรัฐบาลเนี่ยก็หายไปแน่นอนว่าในซีกของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็จะถืออยู่ประมาณสิบเสียงนะครับเต็มที่ก็อยู่ประมาณสิบสี่เสียงจะสิบสี่เต็มหรือไม่ในการนี้ก็ต้องไปดูว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็บรรดาผู้คนที่มีบทบาทในพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับโดยโดยเฉพาะทีมเสนาธิการเนี่ยจะสามารถล็อกเอาสมาชิกในกลุ่มของคุณธรรมนัสที่เคยเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐกลับมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลได้สักกี่เสียงนะครับต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับในส่วนของบ้านเราที่ราชบุรีนี่ก็จะต้องมาดูกันนะครับในส่วนที่น่าสนใจก็คือว่าสภาวะของสังคมราชบุรีเนี่ยก็เป็นแบบต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินก็คือราชการบริหารจัดการไปตามโครงสร้างของราชการตามปีงบประมาณแล้วก็ในส่วนของยุทธศาสตร์ที่มีอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์ที่เป็นเป้าหมายชีวิตของประชาชนนั้นก็ยังคงตอบโจทย์การบริหาร ในระดับโครงสร้างเก่าที่เป็นไปด้วยคำสั่งของรัฐบาลหรือนโยบายของรัฐบาลทิศทางนี้นะที่รัฐบาลต้องเป็นแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำเป็นประจำประจำส่วนจะส่งผลแบบพลิกฝ่ามือหรือทำให้ชีวิตของประชาชนคนราชบุรีที่เป็นเป้าหมายร่วมไม่มีนะครับส่วนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบจหรืออบตหรือเทศบาลก็แล้วแต่ก็ยังคงบริหารจัดการตามทิศทางของตัวเองตามอำนาจตามกฎหมายที่มีอยู่นะครับแล้วก็งบประมาณที่มีมากบ้างน้อยบ้างก็ยังคงเป็นลักษณะจำกัดจำเขี่ยคล้ายๆกับไม่เต็มมือนะครับคือการกระจายอำนาจก็ยังไม่สุดนะครับมีหลายโครงการที่ลงมาที่จังหวัดราชบุรีแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็คาราคาซังเป็นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของท้องถิ่นก็จะทำเสร็จในโครงการที่ลงมาแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ top down ลงมาก็คือการกำเนิดเกิดขึ้นโดยระบบราชการนะครับก็โดยมีหวังพึ่งงบประมาณจากรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังคงคาราคาซังอยู่ในจังหวัดราชบุรีโครงการที่เงียบหายไปและเป็นโครงการใหญ่ระดับพันล้านนะครับก็คือโครงการอุทยานแห่งความจงรักภักดีเกิดขึ้นในสมัยของนายวงศักดิ์สวัสดิพานิชเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ณเวลานั้นเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีโครงการนี้เป็นโครงการที่ต้องการที่จะให้เกิดมิติการพัฒนาที่เขาเรียกว่ามีหัวขบวนรถไฟในเชิงทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเศรษฐกิจตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับณเวลานั้นโครงการนี้ถือว่าได้รับความสนใจอย่างมากทำให้สังคมราชบุรีตื่นแล้วก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นหัวขบวนรถไฟทางเศรษฐกิจนะครับทำให้จังหวัดราชบุรีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็นำนักท่องเที่ยวกระบวนการการพัฒนาเข้ามาในพื้นที่จังหวัดราชบุรีแต่โครงการนี้มีงบประมาณสองส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็ต้องพึ่งหวังจากในส่วนของส่วนกลางจากรัฐบาลแล้วก็ส่วนที่เป็นการสนับสนุนก็คือตั้งเป็นกองทุนรับบริจาคจากประชาชนคนราชบุรีทั่วไปแล้วก็เป็นงบประมาณจากท้องถิ่นบริจาคนะครับซึ่งตั้งเป็นกองทุนณเวลานั้นเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าเป็นเงินเนี่ยไหลเข้ามาสักกี่สิบล้านแต่เงินก้อนนี้เนี่ยนะครับกองทุนนี้ยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีโดยส่วนราชการเป็นคนถือเอาไว้แล้วก็มีการใช้จ่ายไปบ้างแล้วนะครับนั้นหยิบเรื่องนี้มาชวนท่านผู้ฟังชาวราชบุรีได้คิดได้คุยก็ได้เหตุผลก็คือว่าเราควรจะตามต่อว่าโครงการนี้ที่หยุดหายไปจะดำเนินการขึ้นมาใหม่หรือไม่อย่างไรแล้วเงินที่ประชาชนแล้วก็องค์ส่วนราชการและก็ท้องถิ่นเขาบริจาคตั้งเป็นกองทุนนั้นเนี่ยตัวเลขทางบัญชีมีอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จากเดิมเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่และใช้ไปเท่าไหร่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่และจะดำเนินการต่อไปอย่างไรตรงนี้น่าติดตามมากนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นที่รายการอยากจะชวนท่านผู้ฟังได้คุยเพื่อให้เกิดความคิดกับช่วงรายการชวนคิดชวนคุยคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการชวนคิดชวนคุยได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณหลังรายการคุยเฟื่องเรื่องข่าวโดยคุณสุพัฒน์วัฒนชัยและในช่วงรายการราชบุรี ทเวนตี้ไฟว์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเมืองราชบุรี City เอฟ เอ็ม Radio แปดสิบเก้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และทางสถานีวิทยุในเครือข่ายสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงราชบุรีวันนี้ผมทศพล แก้วทิมาขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
เจาะทุกสถานการณ์ให้ลึกขยายประเด็นสังคมให้ชัดย่อยข่าวประจำวันให้เข้าใจง่ายขึ้นเราจะชวนท่านคุยให้เกิดความคิดกับช่วงชวนคิดชวนคุยโดยทศพลแก้วทิมาผู้อำนวยการสำนักข่าวเวสเทิร์นนิวส์